ตื่นมายิ่งดูยิ่งหงุดหงิด มันก็เหมือนเดิม หยุดยิงกี่โมง มิหนำซ้ำ วันนี้มันเล่นเหลี่ยม พาทูตแต่ละประเทศไปดูที่เกิดเหตุแล้วโบ้ยให้ไทยว่าไทยเป็นคนทำ รัฐบาลไทยมึงอมอะไรอยู่ มึงอมอยู่หรือไง มึงทำอะไรสักอย่างสิ มึงโคตรหงุดหงิดกับรัฐบาลชุดที่มึงไม่มีประโยชน์ มึงออกไปซะ ถ้ามึงคิดว่ามึงดูแล มึงทำอะไรไม่ได้ มึงไม่มีสมองหรือสมองมึงกลวงขนาดนั้น มึงออกไปรัฐบาล อุ้ยเนาะ กูละมั่งงึด มึงจะให้เขาโยนโบ้ยให้กับประเทศไทยแล้วให้เราต้องยอม ยอม ยอมแล้วเสียอะไรก่อนใช่ไหม มึงถึงจะออก อ๋อ ขอโทษค่ะ อีอิง มึงอมอะไรอยู่ในปากมึงอะ กูนี่ อื้อหือ